งานจะมีวันเสาร์ที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ ที่เขาใหญ่ครับ ถนนธนรักษ์กมที่ 21 นะครับ ตรงข้ามกับเขาใหญ่คาวบอยซิตี้ครับผม
นี่ถ้าให้พูดนะครับ 100%แน่นอน จาก ปีที่ 3 มาสู่ปีที่ 4 ครับผม
มันต้องดีกว่า 100%
จริงๆแล้วนะครับทีมงานเนี่ยเขาจัดมา 4 ปีแล้ว ผมว่า คือเรื่องเทศกาลเนี่ยไม่สำคัญเท่าคนจัด คือถ้าคนจัดเขารู้ว่าอะไรมันแย่เขาเปลี่ยนอยู่แล้ว แต่คราวเนี้ยพอมาที่เขาใหญ่ปุ๊บที่พักก็ดีขึ้นบรรยากาศก็ดีขึ้น อากาศก็ดีขึ้นที่เที่ยวก็ดีขึ้น งานเริ่ม4โมงเสร็จ6โมงเช้าเพราะฉะนั้นที่เที่ยวเยอะแยะครับแล้วก็ศิลปินแต่ละคนก็เต็มที่มากแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่หน้าใหม่นี่ก็คือเป็นดนตรีที่มีคุณภาพอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นมาดูเถอะครับ
เป็น ริมผาฟลอร์เพย์นะฮะก็ แล้วก็ชื่อต่อว่าหน้าจุดๆๆ
เป็นที่สุดครับผม
เป็นที่สุดก็ให้พวกคุณลองคิดดูแล้วกันว่ามันน่าจะสนุกแค่ไหนนะครับผม
หลายๆคนติดภาพริมผาว่ามันต้องแบบว่าหินหินเมืองเมืองอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอย่าไปคิดครับ คือคิดว่าเรื่องทีมงานแล้วก็ line up ศิลปินที่เขาคัดมาเนี่ยคือเต็มที่อยู่แล้วว่าคือทั้งนอกกระแสและในกระแสคือเต็มที่ คือพูดง่ายว่าถ้าวงใหญ่ก็มันวงเล็กก็เพลงดีประมาณนี้ครับ
จริงๆแล้วเพิ่งเมื่อกี้เพิ่งคุยกันบอกว่าเพิ่งรู้ว่าตอนแรกที่ไปรอไปครั้งแรกเลยเมื่อกี้คุยกับน้องบอกว่ามีผมโตโตสุดในงาน
ครับผม ใช่ครับรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
เดี๋ยวเราบอกว่าเป็นงานที่แบบทำมือกันแบบมากๆ คือจริง ๆ แล้วอย่างที่บอกว่า festival ที่เกี่ยวกับดนตรีที่โตกันมาได้ถึงครั้งที่3ครั้งที่4ผมว่า มันไม่ใช่ festival ที่ทำแค่ปีเดียวแล้วก็เลิกครับมันเป็นการทำงานของคนที่ตั้งใจและรักในดนตรีจริงเรื่องหนึ่งที่ขอชื่นชมเลยคือว่า คนจัด ตั้งแต่ปีแรกเนี่ยเริ่มจัดโดยที่ไม่รู้เลยว่ามันจะได้กำไรหรือมันจะแบบอยู่รอดหรือจะได้ตังค์กันหรือเปล่าเผื่อผมว่าอาจจะเจ็บตัวด้วยซ้ำแต่ว่า ทีมงานที่เราเคยเห็นกันมานานเขาไม่เคยเลิก แล้วก็มุ่งมั่นพัฒนาให้ทุกๆปีมันดีมันดีขึ้นเรื่อยๆจนทุกวันนี้เราพูดได้ว่าริมผาก็เป็นเทศกาลดนตรีเทศกาลหนึ่งที่หลายๆคนรู้จัก แล้วก็หลายๆวงก็อยากไปร่วมอยากไปสนุกกันในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่แบบถึงครั้งที่
ขอบคุณขอบคุณพี่ครับ
4 แล้วครับ
พี่เป็นฝ่าย support มากกว่าแล้วมาสร้างสีสันนะครับ น้องเขาไปหาถึงที่แล้วบอกว่า โอเค อยากจะให้ทางชีสเนี่ยเขาเข้ามาช่วยสร้างสีสันนะครับ แล้วก็เวลาหลังจากคุยแล้วรู้สึกว่าแบบพลังงานในการทำงานของพวกเขาแล้วก็ความตั้งใจผมชอบตรงนี้นะ เราคิดว่าทางนี้เราจะเต็มที่ขนตลาดไปชีสจะชอบจัดแฟชั่นอยู่แล้วขนตลาดไปขน
ครับ
activity เกี่ยวกับแฟชั่น
ครับ
แต่ว่าดูดนตรีไปแล้วก็จะได้มี activity อย่างอื่นนะครับ chill out ไปด้วย คิดว่าน่า จะสนุกแล้วก็ทำเต็มที่ครับ ช่วยน้องก็เต็มที่ครับ
ครับ 6 กุมภานะครับ ริมผา 4 ก็คืออย่างที่บอกครับทีมงานพร้อมเหลือแต่คนน่ะพร้อมหรือยัง
ครับผม
เหมือนมาเที่ยวกันนั่นแหละพันเดียวเองสบายๆครับรีบมาครับ
ใช่ครับ
และ line up ดีมากและทุกคนเต็มที่กับงานนี้แน่นอนครับผม
บัตรจำหน่ายที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ ซึ่งตอนนี้โปรโมชั่นนะครับ บัตรใบละ 1,000 บาทนะครับ ผมซื้อ 5 ใบแถม 1 ใบครับ จนถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ครับ ส่วนหน้างานใบละ 1,200 บาทครับผม
1,000นี่ผมว่าคุ้มมากๆแล้วก็มากันเยอะๆครับ ดู line up นี่ถ้าไม่ต้อง คิดมาก